เราจะถักดอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นถักกันนะคะ ถักง่ายๆ เริ่มต้นก็คือจับไหมจับเข็มให้มันถนัดมือนะคะ ใช้ ไหมสีเหลืองนะคะ ก็บิดให้มันเป็นห่วงเหมือนเดิม บิดมาแบบนี้ ห่วงจะอยู่ในลัก เดี๋ยวนะคะ ห่วงจะอยู่ในลักษณะนี้ คือให้ปลายยาวนิดนึงนะคะ ให้เราสามารถดึงได้ ก็แทงเข็มเข้าไปในห่วงแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ทำการล็อกไหมก่อนหนึ่งครั้ง แบบนี้ อันนี้คือการล็อกไหมนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ถัก X ก็คือควักธรรมดาเนี่ย ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงปลายเนี่ยให้มัน ลูดเข้า นี่นะคะ ให้ ให้มัน ชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้นะคะ แล้วก็ตัดไหม แล้วก็แทงเข็มลง ใน ช่องแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา เลื่อนผ่านเลยนะคะ แบบนี้ เราจะถักกลีบครบทั้งหมดนะคะ แทงเข็มเข้าไปในช่องไหนก็ได้นะคะ ในหลักไหนก็ได้ แล้วก็เกี่ยวไหม เข้ามา ทำการมัดสักนิดนึงนะคะ มัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกอีกหนึ่งครั้ง ล็อกนี้ก็คือดึงให้แน่นเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะคะ พอได้สิบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาแทงเข็มลงตรงนี้ หลักเดิมนะคะ จุดเดิม แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง แบบนี้ ให้มันตึงๆเลยนะคะ ส่วนปลายไหมเนี่ยเราจะถักเก็บไปด้วยนะคะ แล้วก็หลักที่สองนะคะ ในหลักที่สองเราจะถัก X หนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็โซ่สิบเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ โซ่สิบแล้วก็แทง แทงลงไปในช่องนี้ ช่องเดิมเหมือนเดิมนะคะ ทำ C หนึ่งครั้ง แบบนี้ แล้วก็ช่องถัดมาก็จะเป็น X หนึ่งครั้ง เราก็จะโซ่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะคะ ก็แทงเข็ม แบบนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ บนให้ได้กลีบตัวนี้ทั้งสิบสองกลีบ เดี๋ยวมารีขออนุญาตข้ามไปเลยนะคะ นี่นะคะก็จะได้เป็นกลีบดอก สอง สี่ หก แปด สิบ แล้วก็สิบสองนะคะ ในหลักสุดท้ายก็เรามาแทงตรงจุดเริ่มต้น หลักเริ่มต้น แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ทำ C เลื่อนห่วงหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดไหมนี่นะคะ เราก็จะได้เป็นดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ